เออเบิ่งตัวยันหังเขาเขาไปตีเป็นเลข
ครับ เจ้าของนี่เคยถูกบ่
ก่อนหน้านั้นถืออยู่ก่อนก่อนเฮ็ดเฮ็ดถืออยู่
อ๋อ เป็นคนปั้นเองเลยแม่นบ่ครับนี่
แม่นบัดพอแต่เฮ็ดแล้วถวายแล้วบ่ถือจักเม็ด
อ๋อ แต่ว่ามีแต่คนทางอื่นถูก
อ่าแต่ว่าถืออยู่หังแต่ว่าถือถือบ่เกี่ยวเนื่องกับตัวนี้
บ่เกี่ยวกับตัวนี้
บ่ถือถือถือได้มาจากอื่น
อืม อืม
ได้มาจากฝันได้มาจากอันนั้น
แม่น แต่ แต่คนเขามาพักอยู่นี่เขาก็มาถูกอยู่ไสที่ว่าเขามาแก้บน
ส่วนมากพวกมันนอนพักข้างอันนั้นไหมมันนอนพวกหมู่ขายของมาขอพักวัดไหม
อ๋อ มาขอพักมาวัดแม่นบ่ครับ
อืม
เพิ่นมาขอพักวัดแล้วเพิ่นมาเห็นเป็นตัวเลขว่าติ
แม่น
เพิ่นมาเห็นเป็นตัวเลขแล้วเพิ่นไปซื้อเอา
แม่น
โอ้
แต่ว่าคนคนคิดสิเฮ็ดก่อนหมู่นี่มาพระพาบวชใหม่
อ๋อ
ไปเข้าฝันพาบวชใหม่ก่อน
เข้าฝันพระบวชใหม่
อ่าแล้วเพิ่นเพิ่นซื้อปูนมาสองถุงสิปั้นแต่เตาตอดปอดน้อยๆถุงถุงละโต
ถุงละโต
อืมข้อยบอกว่าคันปั้นแล้วสิมาให้เด็กน้อยให้คนดูถูกเหยียดหยามเล่าห้ามเฮ็ด
ครับ
เพราะว่าเตานี่เขาให้ความเคารพให้ความศรัทธา
อ๋อ เป็นเตาโบราณ เตา
แม่น
เตาเจ้าที่ว่าง่ายง่าย
แม่น
ผมถามผู้เฒ่าแถวนี้เขาว่าเป็นเตาเจ้าที่
ถูกต้องเดิมที่สิบ่ได้อยู่นี้
อืม
อยู่พูน
ครับ
เอิ้นว่าไอ้วัง
วัง
อืมวังเจ้าปู่
วังเจ้าปู่เนาะครับ
อืม
แต่หมู่ได้โชคส่วนมากเพิ่นมาทางอื่นเนาะ เพิ่นมานอนเพิ่นก็ได้มาเบิ่งเต่าเห็นเป็นตัวเลข
แม่น
อ๋อ มื้อนี้ผมก็สิเบิ่งเนาะ เผื่อผมได้โชค
ได้
เพิ่นสร้างได้ประมาณจักปีแล้วครับเต่านี่
เอ่อเบิ่งเบิ่งในพศนั่นนั่นนั่นมือเฮ็ดนั่น
อืม ใน พ.ศ. เนาะ
เออเพราะว่าข้อยได้เขียนไว้อยู่
เขียนอยู่แม่นบ่
เขียนทั้งรายชื่อผู้เฮ็ดผู้ถือเลขนั่นแหละ
อืม ทั้ง ทั้งผู้ซื้อผู้ถูกเลข
แม่นคือบ่ได้ขอขอบริจาคผู้ใดมาเลย
อ๋อ อันนี้มีแต่คนถูกเลขเฮ็ดแม่นบ่
แม่น ถูกต้อง
อ๋อ ไปเข้าฝัน
ถ้าเขาฝัน
เข้าฝันอิหยังคือจั่งได้มาเฮ็ดเต่า
ฝันว่าเป็นปู่ใหญ่
อ๋อ เป็นปู่
เป็นคนแบบนี้แหละ
เป็นคน ฝันว่าเป็นคนเป็นจั่งซี้นี่
นี่นี่นี่แบบนี้แบบที่ข่อยเฮ็ดนี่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 
ไสไสไส ฝันว่าปู่ใหญ่
เออปู่ใหญ่แบบนี้แหละแบบนี้แหละ
อ๋อ
ไปไทยด้านหน้าพุ่น
ฝันว่าเป็นปู่ใหญ่
บ้านเบียงนั่นอาจารย์
น่ะ
มางวดที่แล้ววันที่สิบเก้ามกราถึง
อาจารย์สมบูรณ์
นี่ครับ อ๋อ ฝัน ฝันว่าเพิ่นมาแบบนี้เลย
อ่ามามาแล้วก็มายางบอกบางทีก็มากระทืบกระทืบดีตีนนะ
อ๋อ มากระทืบตีน
เออกระทืบตีนแล้วก็เขาเบิ่งน้ำห้อยตีนเพิ่นก็เป็นเลขนะในความฝันนั่นนะ
ครับ เบิ่งในความฝันเป็นตัวเลข
แม่น
แต่ก็ถูกมาเรื่อยๆเนาะ ถูกจน
เรื่อย
จนได้เอาเงินมาสร้าง
ถึงสามสี่คนแล้วก็เลยเอาเงินมาร่วมกัน
อ๋อ เอาเงินมาร่วมกัน
วันหลังมาอีกอะเอาเงินมาร่วมกันไว้
ครับ
การไปผู้เฮ็ดก็ยังจื้อบ่ได้ว่าเฮ็ดพศใด
อ๋อ มีความมาเข้าความฝันนะครับ แฟนช่องนะครับ ก็วันนี้ก็ผมมาอยู่ที่ วัดเอียง
วัดแจ้งศรีโพธิ์ทอง
เออ วัดแจ้ง วัดแจ้งศรีโพธิ์ทองนะครับ ที่ชุมพลบุรี ชุมพลบุรีครบ
นี่นี่นี่ป้ายป้ายวัด
ครับ เต่า เต่า เต่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ คนที่ได้โชคนะครับ ได้โชคส่วนมากจะเป็นคนที่เดินทางไกลแล้วก็มาพัก ถูกนะครับ ถูกเลข ถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เขาก็มาดูที่ตัวเลขนะครับ เขาบอกว่าเขาเห็นเป็นตัวเลขนะครับ ดูที่เต่า ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ก็ เอ้า เผื่อจะโชคดีกับผมนะครับ งวดนี้ถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวผม มาร่วมทำบุญด้วยนะครับ ไม่รางวัลที่หนึ่งก็ได้นะครับ เอา <laughs> เอาสักสามตัวท้ายก็ได้ครับ มีเลขอะไรนะครับ ท่านใดเห็นเป็นตัวเลขไหนนะครับ อืม สองศูนย์ตัวนี้ ศูนย์สอง ศูนย์สอง ศูนย์แปดก็ได้ ศูนย์สอง ศูนย์สองนะครับ หรือท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ นอกเหนือจากผมนะครับ เต่าเงินเต่าทองนะครับ ปู่ย่าใหญ่
เฮ็ดอยู่หามือ
ปู่ใหญ่ย่าใหญ่
เฮ็ดอยู่หามือ
อืม
แต่ว่าได้จ้างเขาแต่เฉพาะมาปูกระเบื้องให้นี่ล่ะ จ้างคน ตรงนั้นจะมีแต่ ออกแบบกันเองคิดกันเอง
อันนี้เป็นวัดหยอดออมสินพร้อมตัวนี้
แมน
ออมสินเตา
อ่า เพราะว่าคันถ้าสมมติว่า ใส่ตันหลายมันสิขาสิหัก
อ๋อ
ขาเตาสิหักเพราะรับน้ำหนักบ่ได้ ก็เลยข้างในเฮ็ดกวง
นี่นะครับ เต่าเงินเต่าทอง ปู่ย่า คนถูกเลขเยอะนะครับ เห็น เห็นคนปั้นนะครับ เมื่อก่อนถูกเลขเยอะ แต่ว่า แต่ว่าก็ถูกกันเรื่อยๆนะครับ
ถูกเรื่อยถูกตลอด
ถูกตลอด บางคนก็มาดูเอานะครับ มาดูเอานี่ เป็นเหมือนกระปุกออมสินเลยนะครับนี่ กระปุกออมสินเต่า เต่าเงินเต่าทอง เก็บเงินเก็บทองว่างั้นนะครับ อันนี้เก็บเงิน อันนั้นก็ทองนะครับ ทั้งเงินทั้งทอง เก้าแปด โอ้ หลายตัวนะ หลายตัวคักเลข แล้วแต่ผู้ใดแต่ผมเห็นสองศูนย์นะครับ
มันเป็นตัวยัน เดี๋ยวแต่ผู้ใดดวงไฟดวงมันเลยแต่ขนาดเขาขูดเลขน้ำ ต้นไม้เขาก็ยังหูเป็นตัวเลขเนาะ
แมนอยู่ นี่แล้ว
อันนี้มันชัดเหมือนกันเลยแต่ตาไผตามัน
เอาถ้าท่านผู้ชมทางบ้านดูเป็นตัวไหนนะครับ เห็นเป็นตัวไหน หลายตัวนะครับ แต่ผมเห็นเป็นเลขแปด เลขแปด เลขเจ็ด เจ็ดแปด
ของแท้เมืองพศเนี่ย
อืม เจ็ดแปดแล้วนี่ เจ็ดแปด แปดเจ็ด สองศูนย์ก็ได้ ตัวนี้สองศูนย์ เหมือนสองศูนย์เลย อันนี้เงินปากผีตัวนี้
วางอยู่นี่แต่หมายถึงว่ามันมีตัวเลขพศอยู่ไง
อ๋อเงินอยู่ที่เต่า เงินอยู่ที่เต่า
หยอดลงเลย
ที่ที่หางต่อเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวเลขก่อนสองพันห้าร้อยห้าสิบใช่ไหมเนี่ย
อืม สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ห้าห้าศูนย์
เอานะครับ ผมจะหยอดใส่เตา เอาเตาเงินเตาทองดี ใส่ไปในเต่าทองแล้วกันนะครับ เงินทองจะได้มานะครับ สองห้า สองห้าห้าศูนย์นะครับ เอาหยอดเข้าไปในนี้นะครับ นี่ สาธุ ผมก็บ่มีเหรียญโนโน่ครับ
เอาเอาเอาให้อยู่วัดช้างหมดแล้วบ่มี ไม่ติด ไม่ติดเลย
เมื่อกี้เราถามคนปั้นนะครับ บอกว่าคนที่ได้โชคนะครับ ส่วนมากก็มาพักคนจากทางใกล้ทางไกลนะครับ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผมย้ำนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ กับ ปู่ใหญ่ย่าใหญ่นะครับพญาเต่าเงินเต่าทองนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสระเต่าโบราณนะครับสระเต่าโบราณซึ่งผมเคยมาทำได้หลายอย่างนะครับ ก็เคยสอบถามกับทางชาวบ้านนะครับ บอกว่าอาถรรพ์นะครับ อาถรรพ์ถ้าใครขออะไรก็จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ กับ ที่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ หยอดทั้งเต่าเงินเต่าทองเลยนะครับ หยอดเต่าเงินนะครับสิบบาท แล้วผมก็จะหยอด เต่าทองอีกสิบบาท สาธุไว้เป็นนะครับ ไว้ในพญาเต่าเลย เก็บเงินเก็บทองนะครับ เต่าเงินเต่าทอง ผมเงินทองจะได้ไม่รั่วไหลนะครับ อยู่กับพญาเต่า อย่างน้อยผมก็แงะออกมาไม่ได้นะครับ อย่างน้อยผมก็เงินก็ต้องอยู่ในนี้นะครับ อย่างน้อยผมก็มีเงินเก็บอยู่ในนี้นะครับยี่สิบบาท สาธุ นี่นะครับ ตัวเลขนะครับ ใครเห็นเป็นตัวไหนนะครับ แล้วแต่สายตานะครับ แล้วแต่สายตานะครับ คนที่มาพักส่วนมากเห็นที่ถามเมื่อสักครู่เขาบอกว่า มาดูเอานะครับ มาดูแล้วก็ไปซื้อนะครับ แต่มันเป็นตัวยันนะครับ มันเป็นตัวยัน เป็นยัน ยันทำพิธีลงพิธี เรียบร้อย ก็ลองดูนะครับ ลองดู ใครเห็นเป็นตัวไหนนะครับ พญาเต่านะครับพญาเต่า ตัวเลขชัดเลยนะครับ ตัวเลขชัด นี่มันจะดูเป็นตัวเลขหนึ่งก็ได้นะครับนี่ เลขหนึ่ง หนึ่งก็ได้ อันนี้ ศูนย์ก็ได้นะครับ เลขสองกลับนะครับสองกลับตัวนี้ สองกลับก็ได้ โอ้นี่ หนึ่งห้าสองห้าก็ได้นะครับ นี่ตัวนี้นี่ ชัดเลยนะครับ ชัดเลย โอ้หลายตัว เอาใครชอบตัวไหนก็เอาไปลุ้นนะครับพญาเต่าอาจจะให้โชคก็ได้นะครับ อืม ถ้าใครชอบก็นำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมากพญาเต่า มาดูด้านหลังนะครับ อืม นั่งเต่านะครับ ตัวเลขนะครับ โอ้คนที่มาสร้างถวายคนถูกเลขนะครับ คนได้โชคนะครับ มาสร้างนะครับ ถูกจากเสียงรางวัลนะครับ สิบเก้ามกราคมสองพันห้า สอง พันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ปีห้าเก้านะครับ